ไม่ถั่วมึงไปนี่
ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับวันนี้ผมมีเพื่อนคนรูปหล่อมาครับนะ เขามาตัดผมสัมภาษณ์ด้วยมาช่วยงานอะไรด้วยวันนี้มีงานอะไรด้วย
ช่วยงานศพงานบวช
งานศพงานบวชงานแต่ง
อ่า
คนจะเอากันก็สมชายคนตายก็สมชายคนมาตัดผมคืออาจารย์อ้อนกันงาครับนี่มีแขกมาตัดอยู่คนนึง
ใช่ใช่
ครับดูนะครับเนี่ยช่างอ้อนจะตัดให้ดู ว่า เขา นี่ครับ ดูนะครับผมจะตัดผมให้ดูว่าช่างอ้อนนานๆจะ
รถจะมีหน้าปังนะนี่
มีแขกมาตัดผม
ฮะ ดีเถอะ
อืม
เออถึกหลายเก่าอยู่
ผมก็ตัดให้เขาด้วย
เออผู้รู้
สมชายก็โฆษณาไปด้วยว่าวันชัยมันมาพูดใส่มันด้วยวันชัยป่ะ
อืม อ่าสวัสดีวันชัย
เออนั่นแหละมานั่งยืนมายืนทางนี้ทางนั้นมันไม่เห็น
เออ จะไปทางนอกอยู่นางนอก
นี่จะให้ออกทีวีสักหน่อยนึง
ไม่ต้องออกดอกเดี๋ยวออกทีหลัง
เออ เออเอา
โฆษณาไปว่าตรงไหนมึง
ทรงนี้เขาตัดรองทรงกลางรองทรงผู้สูงอายุ รองทรงผู้สูงอายุนี่เราก็ใส่นี่ครับ ใส่เบอร์สองหันหน้าให้แกดูแกมาจากบ้านโนนสำโรงคนนี้ แล้วแกก็ตัดอย่างนี้ครับ ผมจะตัดให้ดูชัดๆเลย ให้ดูด้านข้างก่อน อืม คือคือใส่เบอร์สองแล้วก็พอเป็นแนวเป็น guideline แล้วก็เอาหวีตัดอย่างเงี้ย หวีตัดให้มันเข้าทรงมา ผมเขาสระมา ใส่หมวกมาเราก็ต้องค่อยๆทำอย่างนี้ นี่ก็จะว่าจะคุยตลกโปกฮาสักหน่อยก็เลยหนีไปนั่งข้างนอกเลยสมชายเป็นสุขอ่ะ
เออ
อืม
แกไปอยู่ไอ้
ไม่มาคุยให้ฟัง
คน คนสนาสมาธิมึง
มันไม่เกี่ยวกันดอกเพราะว่ามัน เอาแค่ห้านาทีสิบนาทีฝากความคิดเห็นถึงชาวเน็ตว่างานวัฒนธรรมบ้านดงใหญ่ วัฒนธรรมคือประเพณีใช่ไหมหรือว่าเป็นประเพณีมันไม่เกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณีเผาศพอย่างนี้มันเกี่ยวไหม
อ่ามันก็ทำมาเป็นประเพณีแล้วล่ะ
เออคำว่าประเพณีบ้านดงใหญ่นี่เผาศพไม่มีการแจกซองใช่ไหม
ไม่มีการแจกซอง
อ่าพูดไป เหตุที่แจกซองเพราะเป็นการหากำไรทางเศรษฐกิจใช่ไหม
เออ ก็เป็นเอ่อ
คนบ้านดงใหญ่
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
รู้ว่าการเสียชีวิตก็มาช่วยกัน
พูดไป อ่า
เออ ก็เป็น
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นเป็นประเพณีของบ้านดงใหญ่ที่บ้านอื่นเขาต้องแจกซองนะ
ประเพณี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ต้องแจกซอง
เออก็มาเอง
พี่น้องกันรู้ข่าวก็มากันเอง
แล้วคนก็มาเยอะ
มาเยอะด้วย
แล้วก็เอาของมาช่วยเยอะ
มาช่วยกัน
มาจากกรุงเทพก็มี
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
รู้จักไหมมาจากกรุงเทพมีใคร
โอ้
มีวันชัยประมูลศรี
มามาเออ
พี่ชายของลัคนาประมูลศรี
มากันเยอะ
มากันเยอะแล้วก็มามาทีเดียวได้สามงาน
เออ
งานที่หนึ่งคือ
พี่น้องกันทั้งบ้านนั่น
พี่น้องกันทั้งบ้านบวชบวชสองงานสามงานเลยเนาะ
เออ บวชสองงาน
อืม
บวชสองงาน
เออแต่ช่างอ้อนไม่ได้ไปโกนหัวให้วันนี้เพราะช่างอ้อนจน
งานศพหนึ่งงาน
มีมีงานที่ไปนี่งานที่สองหรืองานที่สามเนี่ย
ก็มัน เป็นงานประเพณีไปแล้ว
อืม
อืม
ประเพณีที่ว่านี่ขออธิบายขยายความนิดนึงก็คือหนึ่งประเพณีงานบวชแล้วก็ประเพณีงานศพ แล้วก็ประเพณีงานแต่งงาน
อ่า
แต่ส่วนวัฒนธรรมนี่คือหนึ่ง มีวัดมีโรงเรียนแล้วก็มีการจัดกิจกรรมวัฒนธรรมก็คือ
อ่า เออ
การทำเมรุเผาศพ
เออ
ใครจะบริจาคเรื่องเมรุเรื่อง บวชนาคนี่สองร้อยสามร้อยแต่ว่าเมรุนี่เป็นแสนก็รับใช่ไหม เพื่อที่จะให้ทางก่อสร้างนี่สำเร็จ
ครับ เออตามศรัทธา
อืม
ของพี่น้อง
ครับ ตามอัธยาศัย
ครับตามศรัทธาตาม แรงกำลังศรัทธาของพี่น้องทุกคนทุกท่านจะร่วมด้วยช่วยกัน
โดยที่โดยที่มาบริจาคไม่เกี่ยวกับช่างตัดผมซึ่งเกี่ยวกับวัดบ้านดงใหญ่
ครับ
แล้วก็อบตดงใหญ่ก็ไม่รับบริจาคแต่รับบริจาคที่วัดบ้านดงใหญ่เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงไม่มีบัญชีให้เนาะ
ไม่มี
แต่ให้มาด้วยตัวเอง
มาด้วยตนเอง
ขอกราบเรียนชาวเน็ตทุกคน ให้มา บริจาคสร้างเมรุวัดมหานครดงใหญ่ แล้วแต่ศรัทธามาด้วยตัวเองไม่มีสมุดธนาคารและก็ไม่มีธนาคารให้บริจาค
ครับครับ
นั่นแหละครับคือบุญที่แท้จริง บุญคือการแสดงออกด้วยกิริยาและวัตถุ วัตถุคืออะไรวัตถุคือเงินกิริยาคืออะไรกิริยาคือเงินวัฒนธรรมคืออะไรวัฒนธรรมคือประเพณีประเพณีคืออะไรบวชนาคแต่งงานเผาศพ สิ่งเหล่านี้เป็นการบริจาคได้แต่อยู่เฉยๆจะเดินไปบริจาคเขาเรียกว่าสังฆทานใช่ไหม
ใช่
ถ้าอยู่เฉยๆไปบริจาค <laughs> มันเป็นไปไม่ได้เนาะ
สังฆ สังฆทานนี้
เออสังฆทานนี้ปัจจโยโหนิเออนั่นแหละอันนั้นคืออยู่เฉยๆแล้วไปบริจาคเองเนาะ อ่านี่ถ้าใครจะบริจาคมีดโกนหรือบริจาคเครื่องใช้ของสอยเกี่ยวกับตัดผมก็บริจาคมากับอาจารย์อ้อนนี่บ้านเลขที่แปดสิบสองหมู่สิบสามตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายครับ
เออ
รหัสไปรษณีย์คุณสมชายบอกเอง
สามศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เออนั่นเพราะฉะนั้นอันนี้ช่างอ้อนไม่ได้เอาเปรียบคุณชายนะ
ครับ
ครับทีนี้ผมก็จะตัดผมให้ดูว่า นี่คือรองทรงกลาง นี่แหละเขาตัดอย่างนี้เลยครับเสียงดังหน่อยนะแต่ว่าผมเป็นคนพูดชัดเจน หนึ่งที่ไม่ค่อยพูดเพราะอะไรหนึ่งบวมฟันหลุดฟันบวมกรามเหงือกบวมนี่พูดไม่ค่อยชัด
อืม
ใช่ไหม
ฟันมันเริ่มหลุดแล้ว
ฟันมันเริ่มหลุดแล้วหัวมันงอกแล้ว คุณสมชายอายุเท่าไหร่ครับ
อืมอยู่หกสิบแล้วครับ
คุณสมชายหกสิบผมอายุหกสิบหก เพราะฉะนั้นถ้ามีผู้หญิงมาบริจาคให้สมชายเอาไหมครับ
ก็ไม่ไม่ขัดศรัทธานะครับ
ไม่ขัดศรัทธาคือบริจาคเงินทองไม่ได้บริจาคร่างกาย <laughs> บริจาคร่างกายนี่คือทางกาชาดเขาเอาไปแล้วเนาะ
อ่า
เออมันต้องออกอย่างนั้นครับนี่แหละครับคือความจริงของช่างอ้อนครับ นี่แหละครับผมก็ตัดให้ดูอย่างนี้แหละครับดูให้ดูชัดๆเลยชาวเน็ตคนที่มาตัดนี่จะรำคาญผมไหมครับ
ไม่
ไม่รำคาญเนาะ
ไม่ไม่
เออเป็นคนดีด้วยแล้วมีลูกสาวเยอะด้วยเนาะถ้ามันยังไม่แต่งงานจะยกให้ช่างอ้อนหมดเลยเนาะ <laughs> ชอบใจชอบใจชอบใจสมชายล่ะ
พูดไปพูดมาก็เสเข้าไปตัวเจ้าของ
<laughs> เพราะฉะนั้นขอให้คุณวันชัยมาถ่ายรูปเถอะตอนนี้มีแขกมาตัดผมแล้ว
เออ
ให้คุณวันชัยนี่รีบมาเดี๋ยวนี้ว่ากล้องตากล้องไม่มีช่างอ้อนถ่ายเองทำเองก็พูดอย่างนี้แหละ เขาก็บอกว่าผมนี่จะ ถ่ายเองทำเองแต่มันทำไม่ได้คุณสมชายมาถือกล้องง่ายก็ไม่ยอมนั่งดูเฉยใส่แว่นตาดำอีกต่างหาก
อืม
ครับเชิญคุณวันชัยมาเลยครับ
ผมกำลังชม
ถามว่าปีนี้มันจะแล้งนานไหมคุณสมชาย
ไม่นานนะครับ
รู้ได้ยังไง
ก็รู้จักสภาพอากาศ
รู้จักสภาพอากาศ
อ่าแล้วก็มาทางอ่าข่าวทีวีด้วย
ข่าวทีวี
อืม
อินเทอร์เน็ต ยูทูบ
อืม
แล้วว่าจะแล้งนานไหมอย่างนั้น
จะร้อนแต่ว่าไม่แรงนาน
โอ้ มันก็น่าคิดน่าสงสัยเหมือนกันเกษตรกรชาวนาเขาไปขอร้องให้ขึ้นราคาข้าวมันจะขึ้นได้เหมือนขึ้นแตงโมเลยเนาะ ขึ้นแตงโมมันโยนขึ้นรถนี่เนาะ
ครับ <laughs> มันก็ สภาพกลไกมันก็อยู่กับการตลาดนั่นแหละครับ
เออนั่นนะพูดอย่างนั้นอืม อาจะเอาอะไรก็เอาอย่างใจมันก็โยนแตงโมขึ้นรถละวะเนาะ
อ่าก็นั่นแหละ
มันขึ้นได้ไวเนาะ ทีนี้เราอยู่วัฒนธรรมบ้านนอกร้อนแค่ไหนก็ทนเนาะ
ทน
ไม่มีแอร์เราก็ทน
มีแอร์เราก็ทน
แต่ว่ากลับไปบ้านเจอแต่แอร์กี่
อ่า
แอร์กี่ก็ทน
ใช่
ทำไมเขาถึงเรียกแอร์กี่เพราะมันเป็นยังไงมันถึงบ่นนี่ยังไงเรียกแอร์มันเก่าเก็บ
มันเก่าแก่
เอาแอร์มันเก่าแก่เขาเลยเรียก ไม่เรียกดีกว่าเนาะ
แอร์กีแอร์กีอีแก่
โอ้เป็นอย่างนั้นไปโอ้คุณสมชายรู้ด้วยเว้ย
อืม
บ้านนอกเราอยู่แต่กับแอร์กี่เนาะ
เออแต่พูดดังไม่ได้
ได้ทำไมจะไม่ได้เพราะบ้านนอกมันไม่มีแอร์
อ่าเดี๋ยวมันรู้แล้วมันก็ปลือเราเลย
เออมันก็พือเลยใช่ไหม แอร์กี่นี่มันกระพือเลยเนาะ
เออมัน
กระพือขั้นแรกมันกระพือยังไงก็พือปรับปรับที่นอนใช่ไหม
โอ้
กระพือฝุ่นออกจากที่นอน
ก็ สุดแล้วแต่มันจะทำละ
มึงเอาผ้าไปซักที่วะนี่
แต่ว่ามันมันก็ซักก็เดิน แอกีแก
เออเอานี่นี่เลยครับช่างอ้อนร้านช่างอ้อนก็อย่างนี้แหละครับตัดผมไปสนุกไปครับนี่ดูนะครับเสร็จแล้วครับนี่ตัดดูให้ดูอย่างชัดเลยข้างหลังข้างหน้าครับเนี่ย คนที่มาตัดเขาก็ทนได้นะครับเนี่ย อันนี้ชื่อรองทรงบ้านนอกรองทรงสูงธรรมดา ตัดโดยใช้เบอร์สองขึ้นแล้วก็เอาหวีใหญ่เก็บข้างบน ครับผมจะ ขอปิดการถ่ายทำเพราะว่าคุณวันชัยไม่มา ครับสวัสดีครับนี่ครับผมจะถ่ายทำให้ดูได้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ นี่เห็นไหม ผมถ่ายให้ดูตอนเสร็จเลยชัดๆนี่ ปืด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  ปืดปืด ขอบคุณชาวเน็ตนะครับเนาะสวัสดีครับ คุณวันชัยว่าไงครับ
สวัสดีครับชาวเน็ตทุกคนทุกท่าน
ตอนนี้ผมมางานได้สามงานตอนนี้เหลืองานเผา
ครับ เผาเสร็จแล้วครับ
เผาเสร็จแล้วจะไปงานบวชของคุณถึง
ครับ
แล้วก็งานบวชของคุณแดง
ครับอีกสองงาน
ครับสจแดงว่ายังไงครับ
ครับ
ไม่ว่าครับ
ไม่ว่าอะไรหรอกครับ
สวัสดีครับยมทูตสีแดงครับสวัสดีครับ
ครับ